เนี่ยแฟนทิ้งเราไปนะครับโทรไปก็ไม่ค่อยรับไลน์ไปก็ไม่ค่อยอ่านนะครับรับมือยังไงดีคะนะครับเพิ่งเกิดมาสองอาทิตย์แล้วค่ะ คือจริงๆคุณจะไม่พลาดเลยนะถ้าคุณจับสัญญาณได้ตั้งแต่แรกว่าอีกฝ่ายเนี่ยเริ่มหมดรักคุณหนึ่งครับสิ่งที่ห้ามทำอย่าทักซ้ำสองอย่าลงสตอรี่เศร้า สามครับ อย่าพยายามทักไปทุกช่องทางมันบล็อกอันนี้มันไม่ตอบอันนี้ก็พยายามไปส่องอันโน้นนะครับพยายามเข้าทุกแพลตฟอร์มพยายามติดต่อเขาอย่าทำครับเพราะคุณจะยิ่งดูไร้ค่ามากขึ้นครับ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องหยุดเลยนะตอนนี้หยุดเลยครับแต่สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรเวลาที่อีกฝ่ายเลือกที่จะ ไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยตอบคือมันมันก็เป็นสัญญาณชัดนะครับว่าอีกฝ่ายต้องการเลิกอีกฝ่ายไม่อยากมีคุณอีกแล้วนะครับคุณรักเขานะครับคุณอยากจะคุยกับเขาแต่เขารักคุณยังไงถึงไม่อยากคุยกับคุณคุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วนี่นะครับว่าสุดท้ายแล้วอีกฝ่ายต้องการตัดความสัมพันธ์คราวนี้ไอ้วิธีการแก้ปัญหาคุณก็ต้องกลับมาทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายคิดผิดที่ทิ้งคุณไปเขาเป็นฝ่ายคิดผิดที่ไม่ตอบคำถามคุณเขาเป็นฝ่ายคิดผิดที่ไม่อ่านข้อความของคุณด้วยวิธีการอะไรบ้างหนึ่งโชว์การเข้าสังคมของคุณเดี๋ยวนี้และวงเล็บว่าสังคมเหล่านั้นที่คุณถ่ายหรือที่คุณโชว์ออกมาเขาต้องไม่รู้จักคนเหล่านั้นเลยสองครับโชว์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณแบบ before after เพราะอะไรครับถ้าเราทำให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปแบบ before after มันทำให้คนรู้สึกว่าคุณน่าค้นหาอีกครั้ง คราวนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่อีกฝ่ายอยากหาเรื่องทักหาคุณเอ่อเสื้อผ้าของของผมที่อยู่บ้านคุณเนี่ยส่งให้หน่อยได้ไหมในขณะที่เขาทักมาแล้วสิ่งที่คุณต้องทำลำดับต่อไปคือไม่ตอบแต่อ่าน คุณกำลังจูงจมูกแฟนเก่า ให้เข้าข้อกับนะมันต้องมีการเล่นเป็นทีละสเต็ปพอเขาทักกลับมาแล้วคุณไม่ตอบมันทำให้อีกฝ่ายสงสัยพอสงสัยเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแพ้เมื่อรู้สึกแพ้เขาจะยิ่งอยากเอาชนะใจคุณคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้ง หก ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ